เข้าถึงแนวโน้ม มุมมองทางเทคนิค ตามติดดัชนีชี้วัด
Gold spot พุ่งแตะระดับ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญได้รับแรงหนุนจากปัจจัยกำแพงภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และคาดการณ์ดอกเบี้ยเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ถึง สี่ ครั้ง แถมยังได้รับแรงหนุนทางเทคนิค ราคา gold spot ปรับฐานเสร็จพุ่งแตะระดับ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญด้วยการ breakout กรอบราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เหรียญถึง สามพันห้าสิบสาม เหรียญ กลับเข้าสู่แนวโน้มหลัก เป็นแนวโน้มขาขึ้น การที่ราคาปรับตัวลดลงแตะระดับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เหรียญ เป็นแค่การปรับฐานของ cycle ปัจจุบัน ราคา gold spot มีเป้าหมายใหญ่ที่ระดับ สามพันสองร้อย เหรียญ ตามคาดการณ์ก่อนหน้า อย่างไรก็ตาม คงต้องลุ้นกันไปตาม step อาจมีปัจจัยแทรกแซงก็ได้ แนวรับแนวต้านระหว่างวัน มองแนวรับ สามพันห้าสิบสาม เหรียญ ถึง สามสิบหก เหรียญ แนวต้าน สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เหรียญ ผ่านได้ลุ้น All Time High ปัจจุบันราคา gold spot ทำรูปแบบการกลับตัว chart pattern double bottom เป็นรูปแบบการกลับตัวเชิงที่มีความแรงพอสมควร และ Time Frame Day เกิดรูปแบบการกลับตัว Price Action ในรูปแบบแท่งเทียน ทุ่ม สามสิบ นาที ดัชนีผู้บริโภค ซี พี ไอ เดือนต่อเดือนคาด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดิม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ปีต่อปีคาด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดิม สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีผู้บริโภคพื้นฐาน Core ซี พี ไอ คาด ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เดิม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกคาด สองร้อยยี่สิบสาม เค เดิม สองร้อยสิบเก้า เค ที่สำคัญและปัจจัยอื่นๆที่ต้องติดตาม กองทุน เอส พี ดี อาร์ เช้านี้ถือครองเพิ่ม สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ตัน รวมถือครอง เก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ตัน เป็นครั้งแรกของปีเลยก็ว่าได้ที่กองทุนเข้าซื้อถึง สิบเอ็ด ตัน ทันข่าวตามเทรนด์ตามติดทุกการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ช่วงการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้ม เจอกัน